ฮัลโหลทุกคน วันนี้ Wander Warehouse ทำคลิปสอนแบบสั้นๆนะคะ สอนปักดอกทานตะวัน Keep Smiling มาฝากทุกคนค่ะ ส่วนแรกที่เราปักนะคะก็คือก้านของน้องนะคะ ด้วยเทคนิค stem stitch นะคะ วิธีการนะคะ การปักก็คือเราเริ่มจากการปักแทงไปข้างหน้านะคะหนึ่งช่อง stitch แล้วก็ปักย้อนกลับมาที่จุดกึ่งกลางของ stitch ที่แล้วนะคะทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆจนเป็นเส้นค่ะ ต่อมานะคะ ปักใบไม้ด้วยเทคนิค fishbone stitch หรือการปักก้างปลานะคะ เริ่มจากแทงเข็มที่ปลายใบไม้นะคะ แล้วก็แทงลงมาที่จุดกึ่งกลางของใบไม้แบบนี้ อันนี้จะได้เป็นแกนกลางนะคะ จากนั้นเราจะปักเป็นตัว X นะคะ ไขว้ไปเรื่อยๆจนเต็มทั้งใบไม้ค่ะ ก็คือแทงที่มุมซ้ายบน ไขว้กลับมาที่มุมขวาล่างนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็แทงที่มุมขวาบนนะคะ แล้วก็ไขว้กลับมาที่มุมซ้ายล่าง คือจะเป็นตัว X นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คือปักตัว X แบบนี้นะคะ ไขว้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆก้างก้างปลานะคะ จนเต็มทั้งใบไม้เลยค่ะ ต่อมาปักเกสรด้วยเทคนิค satin stitch หรือการปักทึบนะคะ ก็คือเราปักนะคะ เราเลือกเป็นเส้นแนวตั้งนะคะ เราก็คือจะปักเป็นเส้นแนวตั้งนะคะ แทงข้างบนแล้วก็ปักลงข้างล่างแบบนี้นะคะ ให้เส้นของเรานะคะ ค่อยๆเรียงตัวนะคะ จนเต็มทั้งพื้นที่วงกลมเสร็จแล้วค่ะ เป็นเกสรค่ะ ต่อมานะคะ ปักกลีบดอกไม้ด้วยแทงเข็มขึ้นมาที่ขั้วของกลีบดอกไม้นะคะ แล้วก็นิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมเอาไว้ แล้วก็ปักเข็มลงที่ตำแหน่งใกล้เดิม เกิดเป็นห่วงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บแทงเข็มทะลุให้ผ่านห่วงที่เรากดไว้ตอนแรกนะคะ ดึงไหมให้ตึง เสร็จแล้วปุ๊บปักตัวล็อกนะคะ โดยการปักอ้อมไปข้างนอกกลีบนะคะ แล้วก็ปักลงก็คือจะได้แล้วนะคะ เป็นกลีบ ก็คือทำซ้ำหนีไปเรื่อยๆนะคะ จนครบรอบทั้งกลีบดอกไม้ก็จะได้เป็นดอกทานตะวันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกทานตะวัน Keep Smiling ของพวกเราค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากว่าถ้าใครอยากสั่งซื้ออุปกรณ์ Wander Warehouse มีขายนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at Wander Warehouse นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายในช่วงนี้ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็ Keep Smiling นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
Wander Warehouse.